น่าจะรู้จัก Ninja Gaiden ใช่ไหมพอเป็น เกมก็มันก็จะมีเกม เดี๋ยวดูก่อน Adventure Island เวอร์ชันญี่ปุ่น แบบ สองตัว เรียกว่าป่าละสองตัวเนี่ยฮะถ้านับตัวได้เราเล่น เนี่ยกระโดดตาม คลิก ไม่เอา น่าจะมีไฟ นั่นไง มาแล้ว ไฟไหม้ กดพอด ตึ๊ดตึ๊ด นุ่ม ไฟมาแล้ว แวบแวบ อืม อืมอืม อืม อืมอืม หาย ยัง อืม อืม ด่านที่สอง เอ้ยเฉียวเฉียวเฉียว อันนี้แหละ ทำดิ พาไปห้ามือ อ้าว ไข่เอิร์ก ปลาหมึกทำไมมันดูปกติ อืม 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 นึกว่ายิงนั่นเดียวแตกไม่ได้ ยาฝั่ง ไข่เอิร์ก คลิก นี่ไหมเนี่ย ใครแต่ได้ นี่ภาคแรก ท่าที่สี่ หายหนึ่งพัน หมด เอ้ยอย่าเพิ่ง เย่เย่เย่ วีบเออ เออ จะดึงฉาก